นี่คือหลักฐานจะเห็นไปเลยฮะเป็นเลขเรียงเป็นชุดๆ3 3 2 1 3คือเราเป็นข้อสอบ ปรนัยจะมี4 choice เพราะมันก็จะเรียงไปอย่างเช่นตัวแรกนี่คือข้อ1ก็ตอบ choice ตัวที่3นึกออกไหมฮะในนี้เนี่ยมันจะเห็นชัดเลยว่าบอกวิชาภาษาอังกฤษ ใน paper เดียวกันแล้วก็มีภาษาไทยสังคมอะไรเงี้ยคือหลักฐานมันชัดเลยว่าพบอยู่ที่ตัวเด็ก มีลักษณะคือปกติเรียกว่าเป็นน็อต จริงๆไม่ใช่น็อตนี่คือ รูกล้องเล็กๆเลยนะครับแล้วก็บังคับโดยการกดเปิดปิดอยู่ตรงนี้กดอัดเขาก็อัดใช่ไหมฮะ ในขณะที่ข้อสอบไปเนี่ยช่วงแรกเขาก็เปิดข้อสอบ กล้องตัวนี้ก็จะทำการบันทึกข้อสอบเข้าไปในกล้อง นี่คือวงจรอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็บันทึกเอาไว้ พอ45นาทีปุ๊บเนี่ยเขาก็ลุกเข้าใจใช่ไหมเขาก็ลุกไปเขาก็ไปนัดพบกับผู้ที่มารับกล้อง รับแว่นตาเนี่ย ซึ่งเราก็จับได้เหมือนกันคนมารับเนี่ยจับเขาได้เขาบอกเขาสารภาพว่าเขาก็จะรับกล้องเนี่ยแล้วก็มาถอดรหัสกล้องนี้จะมีสายเดี๋ยวผมจะไอ้นั่นให้ดูจะมีช่องให้เสียบสาย ดึงข้อมูลจากแว่นตาตัวนี้ลงสู่คอมพิวเตอร์ ใช้เวลาสั้นๆเองก็ดูดเข้ามาเสร็จและเขาก็จะส่งข้อมูลนี้เนี่ย ไปยังสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นเหมือนกับกองบัญชาการเขาอะซึ่งจะมีการระดมคนที่มีความรู้ความสามารถในวิชานั้นหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะ ส่ง SMS เพราะเฉลยเสร็จแล้วถูกไหมฮะ SMS มาอย่างที่เราเห็นตะกี้นี้เพราะว่าเขาจะตกลงกับเด็กไว้แหละว่าจะส่งมาประมาณครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเด็กก็นั่งรอจนครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก็นั่งลอกเฉลยไปก็ฝนเฉลย นึกออกไหมฮะ นี่คือกล นี่คือเขาใส่แว่นอยู่เขาสวมแล้วคือเขาจะอัดวิดีโอไปตลอดทางเลยจน45นาทีเลยนี่คือเดินเข้าห้องสอบ
ปากกาได้เลย เดี๋ยวปากกาเราต้องเก็บนะ เราห้ามเดี๋ยวเขียนให้เสร็จก่อนแล้วเราก็เก็บในกระเป๋าเก็บ
อาจารย์จะไม่ให้เอาปากกาเข้าแล้ว
เราห้ามปากกา เขาก็
เขาก็ทำการฝนเขียนชื่อฝนรหัสฝนอะไรไป นี่คือแว่นตาถ่ายไปเรื่อยๆตัวข้อสอบ
ขอดูตอนที่เขามองข้อสอบ
โอเคครับคราวนี้จะดูข้อสอบนะให้คนอ่านข้อสอบที่จะส่งออกไปเนี่ยจะได้เห็นชัดๆว่าข้อสอบเป็นอย่างไร ตัวเด็กเองก็จะแกล้งทำเป็น นั่งเขาไม่ได้สนใจเลยก็ คือจ้องเดียวแต่ว่าจะกากาเนี่ย คาดว่า กาไปแบบไม่ได้คำนวณอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะจริงๆต้องทดใช่ไหมวิชาคำนวณต้องทดไม่ทดเลย มองแล้วแกล้งงงๆไปอย่างนั้น